สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับวันนี้ มาดูหน้างานครับ วางท่อครับวันนี้ วางท่อเสร็จก็ยาแนวครับ ยาแนวเสร็จก็น่าจะถมเลยครับ หาท่อครับนี่ พอดีไม่มีท่อครับผมเลยต้องรอครับ โอ้เสียเอกครับนี่ เสียเอกควบคุมงานครับนี่ โอ้ ล้อติดเกณฑ์ครับนี่ สวยครับนี่ ซีรีส์ครับนี่ เอฟ ซี เก้า เจ ครับผม ติดเคนครับนี่ โอแซดสองร้อยห้าสิบครับนี่สองตันห้าครับผม โอ้เครื่องนิ่มเลยครับนี่ ตัวศูนย์ครับ เริ่มมาควบคุมเองครับ โอ้ เสียเอกควบคุมงานครับนี่ หัวหน้างานครับนี่ให้มาคุมหลายวันแล้วครับนี่ ตอนนี้เรียกเคนะผมนี่ น่าจะสามปอครับ งานงานสั่งงานแล้วครับนี่ ชี้แล้วครับนี่ชี้ไม้ชี้มือแล้วครับผม สั่งงานแล้วครับผม น่าจะได้ขยับรถไหมครับ ท่อแปดสิบครับผม ตอนแรกนึกว่าเป็นท่อร้อยครับเลยหาท่อร้อย การวัดท่อนี่ต้องวัดจากด้านในครับผม วัดข้างนอกก็ได้ร้อยครับ ต้องวัดด้านในครับผม จึงจะรู้ขนาดของท่อครับ ไดมิเตอร์เท่าไรเท่าไรนี่ต้องวัดจากรูในครับ การวัดท่อเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดครับ
เขาวางกิโลเทนไว้ เลยว่าไปข้าง
เสียเอกสบายเลยครับวันนี้นี่ หัวหน้างานครับนี่ คุมงานอย่างเดียวครับช่วงนี้
มา
เกิดโฟร์แมนก็สร้างวะอยู่เหนียวยมเหนียว เออก็สร้างกี่วะ ไปโฟร์แมนนะตะวันสม การยาแนวแล้วนี่โอ้ใหญ่ๆเลยครับ
Tao đang mua mua đây.
นี่ก็น่าจะได้วิ่งครับ
นั่นนะ เลยก็ได้ก็ได้
ตั้งตั้งลำรถไม้ครับ ติดสายไฟด้วยครับนี่อันตรายครับต้องระวังครับ ทำงานใกล้สายไฟนี่ไม่ได้เลยครับผม อืม
ฮิโน เตากินตังไอเวียฮิโนกิละ หมื่นสอง
ใช่
เวียฮิโนสามข้าง
อ่า
หมื่นสอง
ถูกได้หนู
ฮะ
ถูก
เอออาจจะมวยสั่งมาหมื่นแปด อาจจะมวยสองหมื่นสองแต่กิตบาล บาลหมื่น
ถูกถูกได้ค่ะ
โอ้
อืม อย่างอย่างอย่างตามก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ข้างด้วย
เออเจ๊เนาะนี่ เจ๊
เป็นไงเสกวันนี้ให้มาคุมงานนี่ ฮะ
เออ งานได้
ไม่ได้ว่าไม่ผ่านบ่
เอาจอหมดวัดอะไรเนี่ย
โอ้ ว่าเฮ้ย
มีแต่โฟร์แมนครับนี่
มันเละเราจะผสมปูนเรามันเละ
เละ
เปลี่ยนจากขับรถมาเป็นจับกลางบ้านครับ ช่างกลางครับ รับทุกอย่างครับเสียเริ่ม ไม้ครับสวยเลยครับนี่ออกห้างครับนี่
เจ็ดเจ็ดโมน้อยดา
เนี่ยประจีกนงเดินผม เราไอ้เด็ก
มันจะตุ้ย
ไตเรียก เด็กเรียก
น่ะ
เงี้ยเลย
อะไรมึงเลย เออตอนนี้ตอนนี้ได้ แบบแบบพอผมเลยมันดูอะไรของเล็ก
วัดท่อนะครับการวัดท่อต้องวัดจาก
นั่นไหน มันจะเท่ไหม
ด้านในครับผม รูในครับ
พอ
ว่าเป็นท่อเท่าไหร่ วัดรูนอกไม่ได้ครับ ที่นี่ปรับภูมิทัศน์ไหมครับนี่ โฟร์แมนเดินดูงานแล้วครับนี่ ต้องระวังครับนี่การใช้เครนนี่ ภาพสั่นภาพอะไรก็ต้องขออภัยด้วยครับผม สวัสดีกล้องราคาถูกครับผม โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
แต่ได้ดูตร
ถ่ายพื้นที่หน้างานครับผม อัปเดตให้ได้ดูครับผม
เรื่องตรบากัดเลย
ท่อนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่า
เต่าก็ไม่อยากเต่าเว้ย
ลูกครับนี่
อ๋อสำนักกันอยู่หรอก
ใช้ปอปลาครับนี่ยกง่าย
ลองลองยัดให้
เสร็จแล้วนี่จัดการเองเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญครับนี่การวางท่อ
ปูนหอยนู้
ผู้ชำนาญงานครับผม
หอย ละใส่ดะเรือเรือ นี่นี่ปากทางเลย ให้มันเหนียวกว่านี้ไม่ให้มันเหลวอ่ะ
โฟร์แมนนี่สั่งอย่างเดียวครับชี้มืออย่างเดียวครับนี่
เอ๊ะพอมาเนี่ยมานี่ได้เลือกลูก
ไปทำให้เขาดูหน่อยทำยังไงเนี่ย
เนี่ย มันจะเอาเหมือนวันนั้นใช่ไหมเนี่ย
เออทำให้เขาดูว่าทำยังไงขนาดไหนได้นี่
อร่อย
หลอกเสียอีกก่อนครับนี่ นี่ผสมปูนให้ครับ โอ้ผู้เชี่ยวชาญครับควบคุมเครนนี่ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โค้ไม่โค้รู้ โอ้ยพันบาท
ไหนเล่าจำแรงไหนเล่า นี่คอคอยนักพ่อพ่อสิ
ก็ไม่ค่อยโลก
มวนมวนเจ้าแท้
การแซวกันเกิดขึ้นครับ
การทำเก็บ
โอ้โฟร์แมนเอกสั่งงานครับนี่ เอาขนาดไหนนี่
ลงลงลงหน่อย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 
ทำไมทำมือวะเขาจะได้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลง
เออนั่นแหละมาเล็กมาเล็กมา
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน พอพอ เอาลง
ฟังนี่มันแห้งนี่
ลงไหมมานี่ดิเอาลงเลยลงเลย
ฟังนี่มันแห้ง ฟังนี่มันแห้ง
ลงไปยังเอาลงก่อน ลงเลย
พอพอครับคันนี้ละ
เออทำนี่ละ
นี่เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะมันเล็กมือตรังอะไรกันอันเนาะ
เอ๊ะด้านนี้นี่ขีดเลยนี่
มาเลยมาเลย
พอแล้ว
อ๋อทำ
ตัวนี้ขีด
ขีดขีดเส้นไว้แล้วนี่ ผู้จัดการเอกเขาขีดเส้นไว้ให้อย่างดีครับนี่
ใช้ตะกอนตรงเนี้ย
เถียงโฟร์แมนไม่ได้ครับช่วงนี้ โฟร์แมนเอกครับผม ตรงเป๊ะครับ
ไอ้กินเสร็จวะ
อืม เจอโฟร์แมนเอก
Rồiมาเลยดีไหม แย่งกันแย่ง
เอา ผม
อืม
เป็นตัวเก่งมาเลย
โอ้ไปชิงลานเต๊กศิลปะ
ไอ้น่ะก็ไอ้เคยแล้ว
ต้องค่อยๆระมัดระวังครับ การยกของเนี่ย
ยกยกล่าเวลาเจียนก็ยกยกในนั่นมัด
ใจเย็นครับต้อง ผู้เชี่ยวชาญครับ ทำการยก คนหลายคนนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับผม ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เย็นตาใส่กันไหน
วางเสร็จ โบกปูนเสร็จก็น่าจะไปวิ่งเลยครับ ถมเลยครับ ดูการโบกปูนนั่นเนี่ยหน้าๆเลย บะบะอยู่ตะดังกล้องเหรอจานี่ ฮะ
นี่คือมัน
เป็นบาดาเลยอยู่เลย อ๋อ เอาเลยครับข้างในไม่ต้องครับ เร็วๆเสียเอกเสียเริ่มไปซื้อน้ำแล้ว
ผมกำลังก็บอลตรงเนี่ย ตรงมาก็
ดูไม่ได้
ต้อง เทลิ้นไว้ก่อนครับให้มันแห้ง
โอ้
เพื่อไม่ให้มันยุบครับ ถ้าไม่เทลิ้นนี่มันจะยุบได้ครับ
เออ ลงเลย
ลงลง
ไปมาเฮ้ยเฮ้ย ลองนะเล็กเสมอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปเลย
เดี๋ยวไปเก่งไปไหนเลย
เคียงอะไรเลย
เก่งไปเลยเอาเก่งไปเลย ไปบ่เปลี่ยนบ่ อันหัวบ่ เอาจะได้ดึงคอมไปเลย คอมไปเลยบ่
เอาเงินที่หัวก็ได้
เอาแล้วแต่เด้อเด้อ
มีการหยับรถไหมครับ
โตเกินตึกไงเนี่ย
มีการแบบคร่าวๆครับเนี่ยการวางท่อ
ใกล้สายไฟพูดเลย
นั่นเลยนะตัดตรง
นะ
สาม สาม
สาม
วางเด้อสายไฟเด้อ
ดูโฟร์แมนเอกคุมงานครับนี่
ไฟยังไงอีเบิร์ด ยี่แปดก่อนวันแล้ว
ไหวบ่
มาแล้ว
ผมว่าบ่บ่ถึงดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่สองสี่ สี่สามยี่สิบเจ็ด
เออ บ่ค่อยเบิ่งคือจังมันบ่เหมือนแต่
เมื่อเบิร์เลย
ยี่แปดเมตรสินี่ นะ
เอายี่ไปเหรอ
ยี่แปดเมตร
อ่ายี่ไป
วัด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 ปากท่อเลยปากท่อถึงปากท่อแม่
น่ะ
นี่วัดปากท่อนี้ถึงปากท่อนู่นบ่
วัดปลายท่อเนาะ
เออมันเลิกกันยังวะ
เจ็ด
อ่ามันเริ่มเลยนะวะ
เจ็ด
แปดบ่กันกัน
ตายี่แปดจะตายี่แปดอ่ะ
ยี่แปดบัว
ว่าทำไมว่าทำไมว่าไงมีมีสายวัดไหม
วันยี่แปดกับยี่แปดก็เขาวัดเนาะเขาบ่ได้วัดในเนี่ยดูสายตานะ
อืม แม่นอยู่ครับผมว่าว่ายี่สิบห้านี่แหละ
อะไรมันจะทำอะไร
เลยเลยปูนเลยปูน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ธรรมดาเวียต้องวัดปากท่อไปถึงอีกปากท่อนึงอ่ะมันจะได้รู้ความยาว
เอาเว้ยพูดแล้วเว้ย เบิ่งเลยอยู่พูดแล้ว
โบกปูนรอครับ
ว่าเนาะอันนี้ปูนเปียกติ้ง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนี้ก็
พงมาอย่าง เยอะ
จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยว ตอนสุดท้ายเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับผม จับรถก่อนครับ สวัสดีครับ